สวัสดีครับวิดีโอตัวนี้เป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานโปรแกรม ZW สาม ดี นะครับวันนี้จะมาในส่วนของงาน CAM นะครับในส่วนของงาน CAM วันนี้นะครับจะมาสอนในส่วนของเปิดเวลานะครับเวลาหมายความว่าเวลาของ Operation นั้นๆเนี่ยใช้เวลากัดงานกี่นาทีนะครับและรวมแล้วกี่นาทีนะครับวิธีการเปิดนะครับจะให้ทำการคลิกขวานะครับที่โฟลเดอร์สีเหลืองทางด้านบนนะครับจะมีหัวข้อคำว่า Setting อยู่นะครับให้กดคลิกซ้ายคำว่า Setting หนึ่งครั้งนะครับจะปรากฏ Panel ตรงนี้แสดงขึ้นมานะครับในส่วนของ Panel ตรงนี้นะครับจะปรากฏในส่วนของหัวแต่ละอันเลยนะครับหัวแต่ละอันหมายความว่านี่ครับก็จะปรากฏในส่วนของเฟรมก็คือทางด้านซ้ายมือ Tool ซ้ายมือตรงนี้เลยและ Operation นะครับในการดูนะครับเราสามารถเลือกนะครับ Operation นั้นๆ ยืดออกมานะครับและจะมีในส่วนของ Tool นะครับเพื่อสังเกตดูเวลานะครับติ๊กคำว่า time หนึ่งทีนะครับพอกดโอเคปุ๊บนะครับถ้าเรายืด Operation นั้นๆ ออกมาจะปรากฏในส่วนของ time แสดงผลตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับแต่ละ Operation เลยนะครับว่า Operation หนึ่งใช้เวลากี่นาทีนะครับและเราต้องการรู้ว่ารวมแล้วเนี่ยทั้งหมดกี่นาทีนะครับให้ทำการคลิกขวา Setting ตรงนี้อันนี้ผมยังไม่เปิดเนาะเลื่อนลงมาด้านล่างจะมีคำว่า total time นะครับให้ทำการติ๊กหนึ่งครั้งและกดโอเคนะครับด้านล่างก็จะบอกว่าทุก Operation ที่อยู่ในหัวข้อตรงนี้นะครับใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเปิดในส่วนของ time นะครับ